งานนคร นะครับรับธงประจำจังหวัดในการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดสงขลามา ขณะนี้ก็เข้า ในห่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพที่รับมาก็น่าจะมีการประชุมเตรียมการสักครั้งและก็วางแผน เกี่ยวกับเรื่องการจัดกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสนะครับก็เรียกคณะกรรมการชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดสงขลาแล้วก็วิทยากรบางส่วนนะครับ ที่เป็นหลักก็คือจะเป็นชมรมลูกเสือชาวบ้านอำเภอสิงหนครซึ่งจะเป็นเจ้าภาพนะครับในการตัดสินใจ ในการดำเนินการ จัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าว ต้อนรับและเปิดการประชุมครับเรียนเชิญครับ
คณะกรรมการนะครับ ลูกเสือ ชาวบ้านสิงหนครของเราทุกท่านนะครับ รู้สึกว่าห่างหายกันนานพอสมควรนะฮะ ครั้งสุดท้ายรู้สึกมีตอนที่เลี้ยง ต้นปีที่แล้วนะครับ ก็ เมื่อสักอาทิตย์กว่าๆนะครับอาทิตย์ที่แล้วนะน้องนกมุ่นโทรบอก เออลืมผมนายกลืมอย่างว่าปีนี้เรา เราเราเป็น ตัวหลักนะฮะในการที่จะจัด งานเพื่อเลี้ยงปีใหม่ นะครับบรรดาพี่น้องลูกเสือเราทั้ง สิบหกอำเภอ นะครับเหมือนกับปีกายที่ผ่านมา เอ่ออันที่จริงนะครับ ตั้งใจจะ ใช้สถานที่ห้องประชุมของ โรงแรมหาดแก้ว นะครับประสานหาดแก้วไปก็ ยังไม่ได้รับคำตอบบอกจะได้แต่ว่า เขาเขา ไอ คือเราจะขอความอนุเคราะห์ นะครับ ขอความอนุเคราะห์พูดคุยว่าจะจัดสถานที่ว่าจะเอาที่ไหนแต่ผมมันอยากจะ เอ่อเป็นที่หาดแก้ว นะครับเป็นที่โรงแรมหาดแก้วเพราะว่า ปีไก่ปีโน่นนะครับที่เราก็ไปเลี้ยงอยู่ที่สงขลากินเวิลด์ รู้สึกว่าเราได้รับความสะดวกสบาย นะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายอยู่ยังไงที่นั่นเอง แต่ตรงนี้นั้นก็อยู่ที่พวกเรานะครับอยู่พวกเราทุกท่านที่มาร่วมวันนี้ว่า เราจะดำเนินการจะยืนยันนะครับว่าสิงหนครเรารับเป็นเจ้าภาพผมจะหนีไม่ได้ นะครับเมื่อเราอาสา ตรงนี้มาแล้วรับปากกันมาแล้วนะครับเราต้องทุกท่านนะครับพวกเราทุกท่านก็ ต้องดำเนินการในส่วนดังกล่าวถ้า เราไม่รับ ผมเองไม่แน่ใจว่าที่อื่นจะรับต่อไปหรือไม่เพราะว่ามันเป็นระยะกระชั้นชิดนะครับตรงนี้จริงๆแล้วด้วยใจจริงๆแล้วไม่อยาก จะให้คำว่า ลูกเสือชาวบ้านของเรามันมันล้มหายตายจากไป แต่อนาคตนะครับผมว่าก็เดี๋ยวทาง จะชี้แจงให้ให้พวกเราได้ทราบว่าทิศทางและอนาคตของ
หัวใจ ถูกแทงกี่ขั้ว ตามตัวถูกฟันกี่แผล ปู่ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แผ่ มาถึงแหลมทองกระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง เสียเลือดกันไปเท่าไร เสียใจ กันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลั่ง ทุกทุกครั้งที่ถูกเฉือนขวานทอง เข็นฆ่ากันทำไม เราเป็นคนไทยด้วยกันทั้งผอง ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทยให้ชาติอื่นครองวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู่จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร หัวใจถูกแทงกี่ขั้ว ตามตัวถูกฟันกี่แผล ปู่ไทยตายไปกี่คนแน่ไทยจึงได้แผ่มาถึงแหลมทองกระดูกไทยกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครองเสียเลือดกันไปเท่าไร เสียใจกันไปกี่ครั้ง น้ำตาของไทยไหลหลั่ง ทุกทุกครั้งที่ถูกเฉือนขวานทอง เข็น ฆ่ากันทำไมเราเป็นคนไทยด้วยกันทั้งผองไทยฆ่าไทยให้ชาติ ครองวิญญาณโป จะร้องไอ้ลูกหลานจันไร ไทยฆ่าไทยให้ชาติ ครองวิญญาณปูจะร้องไอ้ลูกหลานจันไรวิญญาณปู จะร้องไอ้ลูกหลานจันไรวิญญาณปูจะร้องไอ้ลูกหลานจันไร